สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของปู่วาปีนะครับ ในงวดก่อนเพิ่นให้วิ่งเก้านะครับก็เข้านะครับสำหรับเด็กวิ่งเนาะแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อพี่น้องงวดนี้ตามต่อสำหรับปู่วาปีเพิ่นให้มาแล้วนะครับ เป็นเลข พื้นบ้านนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้านี่ล่ะลองไปติดตามกันเลยครับ ว่าปู่เพิ่นให้ตัวใดในงวดนี้ไปติดตามกันครับ นมัสการครับปู่
อ่าเจริญพรหมอหลวยบ่เนี่ย
นมัสการครับ
เอ่อได้ยินอยู่หมอหลวยกันบ่เนี่ย
ครับผม
อ่าเจริญพรเจริญพรบางหันบันสายเพิ่นเข่าก็เลยบ่ได้รับ
โอ้ครับผมปู่
อ่าสายซ้อน โอ้ยเลขบางหันบ่ได้ว่างให้หมดเนาะมันเข่ามันเข่าโตกลับอยู่ตัวเก้าหก้กันว่างไปมันก็สิเป็นเจ็ดคู่แปดคู่เก้าคู่อะไรก็เลยบ่ว่างให้
โอ ครับผม
มันเข่าอยู่
อืม
เอามื้อนี้มื้อนี้สิให้เจ็ดคู่เด้อมื้อนี้
ครับ
อ่าเจ็ดคู่ เอาเขียนเด่นรถ
ครับผม
หมอรวยเขียนเด่นเลย เอาเด่นตัวเดียวรถละเลขวินบ่ต้องเอาดอกจับคู่ไว้หมดละ
ครับผมเรียกอะไรปู่
เด่นสองเม็ดเดียวเด้อเด้อ
สองไม่เดียวนะปู่
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
อ่านี่ตัวไหนเนี่ยครับปู่บัดเนี่ย
เด่นสองเม็ดเดียวบาทนี่จับคู่มีสองศูนย์สองสี่
สองสี่ครับผม
สี่ศูนย์สี่หก บาทนี้ก็ หกศูนย์หกสอง
อืม
แล้วก็สี่เจ็ดเด้อหมอรวยเด้อมันมีอยู่เจ็ดคู่เด้อ
วันนี้เจ็ดเนาะปู่
แม่นเลขสามตัวน้ำนอกจากสามหางเนาะ
ครับผม
สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
อ่าแล้วก็สองสองสี่
สองสองสี่
แล้วก็สองสี่หก
สองสี่หก ครับผม
บัดที่นี่เลขสามหางนี่เน้นหางเดียวเด้อเน้นไปที่สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์นะปู่
แมนเลข
ครับผม
เจ็ดคู่นี่เน้นไป เน้นไปสามคู่เนาะสามหางเนาะ
ครับนี่ตัวนี้เนี่ยปู่
สามหาง สามหางมีสี่แต่มีสองสี่
สองสี่
สี่หก
สี่หก
แล้วก็หกสอง
หกสอง
เออมีซ้ำนี่ล่ะ
ครับผมอืม
โอ้ยวันหันเข่าตะเลขวิ่งวิ่งนี่เข่าดีโพด
เขาดีว่าปู่วิ่งครับผม
เออเลขวิ่งเขาดีเอาแม่ตุ๋ยไปจังไหนเนาะหมอหลวยเนาะ
โอ้ไม่ตุยอยู่บ้านอาจารย์ถ้าได้ไปหอนเฮียนเพิ่นอยู่ครับ
เจ๊
ครับ
พอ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 ลี่เป็นไหนเนาะพอลี่นี่มื้อนี้บ่ได้เข้าเบิ่งจิตพอลี่เลยสิได้ไปโรงเรียนวันไปโรงเรียนสวยมื้อนี้
เออ ครับพอลี่ก็ ครับ พอลี่ก็ตลกคือเก่าล่ะปู่
ไปไปเรียนนักธรรมไปเรียนนักธรรม
ครับเพิ่นก็เว้าตลกคือเก่าล่ะปู่
เออ เออ
เพิ่นบอกว่าไปยิ่งเป็นแต่พ่อผู้หนึงว่าเป็นแต่พ่อผู้หนึงเพิ่นว่า
ได้กว่า
พอลี่แล้วเว้าตลกคือเก่าล่ะปู่เพิ่นว่ามียิ่งมีสองสองแบบเป็นแต่พ่อกับบ่เป็นแต่พ่ออย่างละคนเพิ่นว่า <laughs> คนแรกเลยแม่นั่นแอมไซยาไนเห็นว่า <laughs> ว่าเป็นแต่พ่อปู่ กับผู้เป็นผู้เป็นตะไคร้กับแม่นั่นสีกากอบว่าซั่นนะ
ไป
โอ้ยหาแต่แนวเว้าเนาะอีหลีซั่นดอก
มาใจก็ได้ เดี๋ยวจะได้ต่อไปเบิ้งคลิปเล่าอีกอยู่เดี๋ยวพุ่นละเลยโรงเรียนมาช่วงบ่ายพุ่นละจังสิได้เบิ่ง
ครับผมปู่
อันนี้ปล่อยเลขปล่อยเลขเล่าให้ไปก่อน
ครับครับ
อาอย่าลืมเด้ออันรัฐบาลในวันที่สามสิบเด้อ
ครับปู่ครับครับกราบนมัสการครับปู่ครับครับผม
เดี๋ยวเก็บไว้ให้อยู่แล้ว อ่าก็ขอเจริญพร
ครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับปู่ ว่าปีเด้อนะครับหมอเลยก็ อัดเสียงเอามื้อนี้นะครับเพราะว่า พี่น้องจะได้เพิ่มความมั่นใจเนาะนะครับ สำหรับในทางของปู่ว่าปีเด้อนะครับเอาไปชมตัวเลขกันครับว่าปู่ให้ตัวใดไปติดตามกันครับ ปู่ว่าปีนะครับก็ให้มานะครับมีคือเด่นสองนะครับตัวเดียวเด่นสองเนาะ ให้มาสองศูนย์ สองสี่สี่ศูนย์สี่หกหกศูนย์แล้วก็หกสองนะครับ แล้วก็สี่เจ็ดนะครับเป็นตำล่าวเด้อนะครับ สามตัวปู่ให้มาสี่สองศูนย์สองสองสี่สองสี่หกเด้อนะครับสำหรับเลขสามตัวของหลวงปู่ว่าปีเด้อนะครับ เฮาก็ลอง ติดตามนะครับมักตัวใดก็ลองเอาเด้อนะครับ สำหรับปู่ว่าปีนะครับ เลขก็ เน้นๆนะมีสองสี่นะครับแล้วก็สี่หกหกสองเด้อนะครับสำหรับแนวทางของปู่ว่าปีในงวดนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับแนวทางของหลวงปู่ส่วนนะครับอีกหลายท่านหลายอาจารย์มาเลยก็ตามให้คือเก่านะครับ เออ มื้อนี้ก็เบิ่งของปู่ว่าปีไปก่อนเนาะ ส่วนนะครับ อาจารย์อีทนะครับประมาณเก้าโมงกว่าสิบโมงนะครับเดี๋ยวเพิ่นจะให้มาเด้อนะครับสำหรับอาจารย์อีทนะครับเป็นเลข หลักร้อยนะครับแล้วก็ อาจารย์ไม่ออกนามนะครับเดี๋ยวตามให้เด้อนะครับอืม วันนี้ตามให้คือเก่านะครับก็ลองติดตามเบิ่งนะครับสำหรับแนวทางสองอาจารย์นะครับที่พี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยากได้หลายเนาะผมก็พยายามตามให้อยู่นะครับ เอาเบิ่งเลขปู่ไปก่อนในงวดปู่ ในงวดก่อนนะครับ ปู่แล้วก็ให้เก้านะครับ เลขวิ่งนะครับกับเขาอีหลีเนาะออก หกเก้าเนาะวันนี้ก็ตามต่อนะครับสำหรับแนวทางของปู่ว่าปีเฮานะครับ ก็หมารวยก็ได้ความเมตตาจากหลวงปู่นะครับมาแบ่งปันแนวทางเด้อนะครับเพิ่นว่าน้ามีบุญมีงานเพิ่นละทั้งจะบอกบุญพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ช่วงนี้ปู่ก็ไป อ่าเขาเอิ้นไปเรียนเนาะ ไปเรียนทาง เกี่ยวกับสงฆ์นะครับผมนะครับอาจไปเรียน หรืออาจจะเป็นนักธรรมหยังสิละเนาะนะครับสมมุติพระก็ต้องเรียนด้วยกันนะครับเพื่อมาใส่ บริหารวัดว่าศาสนาเนาะ เอานะครับก็เป็นแนวทางของหลวงปู่ล่ะนะครับก็ตามให้แล้วนะครับ บ่ได้มักก็ลองจัดเบิ่งเด้อพี่น้องเลขปู่ก็บ่หลายตัว เออเพิ่นให้มาส่วนใหญ่ก็เข้าดีอยู่นะครับเลขวิ่งปู่ก็เข้าดีนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับแนวทางหลวงปู่ ก็สิพยายามติดตามให้พี่น้องเอ้ยนะครับเลขที่พี่น้องคอมเมนต์มาเนาะหลายท่านหลายคนก็อาจจะบ่ได้เร็วดังใจเฮาเนาะเออบางท่านเพิ่นก็ยากค้าขาย เออบางท่านเพิ่นก็ยากลูกยากหลานนะครับ <laughs> แบ่งกันไปนะครับพอซื้อท่านดอกเลขออก สองทุ่มกว่าพี่ดอกพี่น้องนะครับสองทุ่มละนะครับ สามารถติดตามสามารถ ติดตามเรื่อยๆนะครับสำหรับแนวทางช่องหมารวยลงให้นะครับ ก็สิพยายามให้ท่านที่ท่านใดท่านใจพี่น้องเด้อนะครับ รัฐบาลไทยก็ใกล้ออกแล้วเด้อนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะนะครับ ก็ลองเบิ่งหาพี่น้องมักนำนะครับ มักก็ซื้อบ่มักก็ ผ่านนะครับสำหรับแนวทาง ของหลวงปู่วาปีนะครับ แต่ว่าปู่ก็ให้แม่นอยู่ตามสังเกตเบิ่งนะครับ เขาดีของเพิ่นอยู่นะครับเขาเขาลุดๆก็ เขาดีนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นเลขวิ่งเขาดีนะครับเลขจับคู่กับเขาคือกันนะครับแต่อาจจะบ่ได้ทุกงวดเนาะเขาทุกงวดก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยนะครับ เอาตามนี้ครับปู่ให้มาเด่นสองนะครับจับให้สองศูนย์ สองสี่ สี่ศูนย์ สี่หก หกศูนย์ หกสอง สี่เจ็ดนะครับ แล้วเลขสามตัวมาสามคู่นะครับสี่สองศูนย์ สองสองสี่ แล้วก็สองสี่หกนะครับเป็นแนวทางของหลวงปู่วาปีเด้อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องหมารวยในเด้อนะครับ แนะนำ กันก็ได้นะครับว่าเออเลขเขาดีเลขหมารวยหาเลขดีนะครับเบิ่งแล้ว บ่เครียดนะครับช่องหมารวย หาแต่แนวทางตล มาให้นะครับก็มีมุกตลกเว้าเด่นเน่าหยอกน้ำแน่พ่อไปซีเรียสเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานก็เมื่อยแล้วนะครับ เออยังไม่เครียด เบิ่งคลิปหมอรวยไม่เครียดนะครับมีแต่หัวเราะเนาะ นะครับขอบคุณหลายๆทุกท่านทุกอาจารย์ที่ติดตามเนาะครับเนาะให้แนวทางมากก็คือกันขอบคุณทุกท่านทุกอาจารย์แหละนะครับหมอรวยก็ พยายามหาแนวทางดีๆมาฝากมาตอนพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นมีโชคมีชัยเพิ่นก็บ่ลืมผู้ให้แนวทางนะครับ ส่วนใหญ่เพิ่นก็มีน้ำคิดน้ำใจแบ่งปันตลอดนะครับ ขอขอบคุณหลายๆที่ติดตามเราชมโดยดีเสมอมาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอรวยในเด้อครับสวัสดีครับ